ฝนตกครับพี่น้อง อ่า เรากลับขึ้นมา ใส่ชุดกันฝนนะ เดี๋ยว เราจะเดินลงไปอีกนะครับ
นี่นะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะ มีแผนจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปชม เที่ยววัดนะครับ เป็น น้ำตกที่ เพราะว่าที่อยากไปก็คือเป็นน้ำตกที่ตกลงมาตรงหน้าผานะครับ เป็นน้ำตกที่ตกลงมาหน้าผาแล้วก็ ใต้น้ำตกก็จะเป็นอ่า เหมือนถ้ำ ถ้ำเอาไว้ไอ้สักการะไหว้พระ ของวัดนั่นเองนะครับ ก็เป็นชื่อวัด ถ้ำเหวสินธุ์ชัยนะครับ ก็ทางเข้าก็อยู่ติดกับถนนหมายเลข สอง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 นะ ถนนเส้นนี้นะครับ ก็เป็นถนน เส้นที่ผมผ่านประจำ วัดนี้ผมก็เคยไปนะ เคยไปตั้งนานแล้วนะครับ ก็คือ วัดถ้ำเหวสินธุ์ชัยเนี่ยสามารถ เข้าได้สองทาง อีกทางหนึ่งจะเป็นอยู่ที่ตัวอำเภอโขงเจียมนะ จะเข้าตรง เส้นทางเดียวกันกับ สำนักงานเกษตรอำเภอโขงเจียมนะครับ เป็นเส้นทางนั้นก็จะขับรถเข้าไปได้ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงหน้าฝนแบบเนี้ย ทางที่เข้าไป น้ำตกเหวสินธุ์ชัย น้ำจะท่วมทาง เราจะเดินทางเข้าไปไม่ได้ ก็คือทางที่เราจะเดินเดินทางเข้าไปเนี่ย ตรง ตรงข้าง สำนักงานเกษตรเนี่ยนะครับ เส้นตัวอำเภอโขงเจียมเนี่ย ก็คือเราจะไม่ได้เดิน เราจะไม่ได้เดินขึ้นเดินลง เพราะว่าเราขับรถไปจอด แล้วก็จะได้ชม น้ำตกที่ตกลงมาบนหน้าผา แล้วก็เข้าไป ไหว้พระ ได้เลย ก็คือไม่ได้เดินขึ้นเดินลง แต่ว่าจุดที่ผมจะพาไปเนี่ย เรา จะเข้าไปที่ด้านบน ส่วนด้านบนเราสามารถชมวิวเห็นสะพานข้ามแม่น้ำมูลได้ นะครับ
มาถึงแล้วนะครับ วัดถ้ำเหวสินธุ์ชัยนะ ก็จะมี น้ำตกอยู่ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมกัน ก็อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ก่อนอื่นเราจะพา ชมวิวอ่ะนะครับ มี จุดชมวิวนะครับ มองเห็นสะพานข้ามแม่น้ำมูลนะ ให้ดู ครับไม่รู้ว่าเพื่อนเห็นไหม ครับมันก็จะมีสะพานแม่น้ำมูลนะครับ ตรงนู้นนะครับ ณจุดชมวิว วัดถ้ำเหวสินธุ์ชัยนะครับเราก็จะมองเห็น สะพานข้ามแม่น้ำมูลนะครับ ตอนนี้แม่น้ำมูลกับแม่น้ำโขงก็ ล้นขึ้นนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ฝนตกน้ำหลากนะ นะครับให้เพื่อนๆดูนะครับตรงนี้ผมถ่ายจากมือถือนะครับ ก็ น่าจะเห็นคร่าวๆนะครับ ช่วงนี้น้ำขึ้นนะ ด้านล่างนะครับ ก็อย่างที่ ผมบอกที่ต้นคลิปนะครับ ว่าเราจะเข้ามาชมน้ำตกที่ วัดถ้ำเหวสินธุ์ชัยนะครับ เราสามารถเข้ามาชมน้ำตกได้สองที่นะครับ ถ้าเรา เข้ามาชมทาง หมู่บ้านแก่งตะนะ เราจะเดินลงไปด้านล่างนะครับแต่ถ้าเรา เข้ามาเส้นทางที่ สำนักงานเกษตรอำเภอโขงเจียมนะ จะไม่ได้เดินนะครับจะเดินแค่แป๊บๆไม่ได้เดินขึ้นเดินลงนะ ก็เดิน เข้าไปชมได้เลยไม่ไม่ได้เดินขึ้นนะครับแต่ถ้าเราอยู่ด้านบนเราก็ จะเดินลงไปเนาะ เราจะเดินลงนะครับ บ่พี่
บ่แน่ใจเลยเออน่าจะยัง
อาจจะยังบ่ทันถ่วมแม่นบ่ครับ
ครับเพราะว่าผมจะลงไปทางนั้นแหละ
อ๋อ เหมือนพี่ก็บ่บ่ปั่นผ่านถนนใหญ่ไปเนาะ
โอ้ยผมลุยแต่อยู่
อ๋อก็เลยเอาทาง ยามพี่ขึ้นมาพี่ก็ ยกขึ้นมาบ่ครับ
ครับแล้วแกมันจะมีหลายทาง ทางก็ขึ้นมาได้
อ๋อ
ทำบันไดพญานาคของตลาดก็ขึ้นมาได้
อ๋อ ทางไหนไกลกว่ากันพี่
เพราะว่าสวนผมอยู่ตรงนี้มันก็เพราะมันกัน
อ๋อ
แต่ทางนั้นมันสะดวกกว่า
ครับ
พอดีเพิ่นมาเบิ่งน้ำตกอีกนี่แหละ
อ๋อมาเบิ่งน้ำตกคือกันเนาะ
ครับ ฝนตกอีกตกแห้ง
แต่ว่าแต่ว่าพี่นี่แข็งแรงไงนี่
ครับ
ยกขึ้นยกลงได้
ทางมันบ่ค่อยดี
ขาปั่นลงทางไอ้ถนนใหญ่ก็อันตรายเนาะครับเนาะ
รถมันหลาย
อืม
ไปแบบนี้เงียบดี เพื่อได้พอเฮ็ด
อ๋อ
เฮ็ดละโงก
ช่วงนี้เฮ็ดกำลังออกนะครับเนาะ
เนี่ยครับ แล้วดิปลาดิเฮ็ดหลาย แต่ปีนี้บ่บ่ค่อยออก
ตะกี้ก็บ่ค่อยออกว่ะครับ
สองปีก็บ่ออกด้วย
อ๋อ โอ้เสียงน้ำตกแห้งแล้วพี่เนาะข้างบนนี่มัน
ครับ
เราสามารถย่างไปเบิ่งได้บ่พี่
ได้ครับเป็นไปทางนั้นแหละ ตรงนี้หลอดทางไอ้น้ำตกไป
อ๋อเราต้องย่างลงไปก่อนเนาะ
ครับลงไปข้างล่างก่อน
อ๋อ
แล้วหยอดขึ้นไปข้างบน มีบันไดขึ้นไปอยู่
อ๋อ
มันจะเป็นที่กว้างโล่งทุ่งคล้ายๆทุ่ง
อู้
ทุ่งดอกกระเจียวนะ
อ๋อไปทางนี้มันบ่ครับ
ครับดัดลงไปเลยครับ
ว่าสิบ่เปียกว่าบัดนี้เนี่ย
เปียกแล้ว
โอ้โห
ครับแม่
แล้วแล้วพี่ย่างลงไปนี่คือลงทางไหนครับไปไปหน้าถ้ำคือกันบ่
ไปข้างล่างพี่ว่าพี่ว่าไอ้ ไอ้ตรงบ้านเกษตรนะนะ
โอ้ตัวนี้ไปทางเกษตร
ถ้าพี่ว่าอยากเปียกก็อ้อมไปทางนี้ลงไปข้างล่างขึ้นขึ้นไปข้างบน
แต่ โอ้แต่ผ่านหน้าถ้ำคือกันแม่นบ่ครับ
ครับ ไปทางนี้ก็ได้
อ๋อได้ได้พี่เดี๋ยวผมไปถ่ายตรงนี้ก่อน
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับเพราะว่าถ้าไปตรงนี้จะได้กับเปียก
อยากแล้ว
ขอบคุณครับพี่ครับ
ครับ
นะครับ เดี๋ยวเราไป ชมกัน ระหว่างทางเดินลงไปนะฮะ ให้เพื่อนๆดูเนาะ เมื่อกี้ผม เกือบลื่นนะครับ มาดู เส้นทาง เปียกแน่นอนครับถ้าเราเดินผ่านตรงนี้เนาะ แต่ว่าก็ ฝนตก สองสามวันผ่าน ก็สวยดีนะครับ ให้พี่เขาก่อนนะ พี่เขากลับมาเพราะว่าน้ำน้ำท่วมแล้วใช่ไหมพี่
ครับ
ถามเมื่อไหร่เนาะ น้ำท่วม นะครับ
ครับ
พี่แกก็จะผ่าน น้ำตกไปนะครับ ผมจะกลับขึ้นไป ใส่ชุดกันฝนผมนะ ฝนตกนะครับ ตกไปปล่อย เรายัง ไม่ประสบความสำเร็จนะผมจะกลับ ขึ้นไปที่รถนะครับแล้วก็ เปลี่ยนเป็น ชุดกันฝนของเรานะครับแล้วก็ เดินไปได้นั่นเอง นะเซฟก่อน ฝนก็ เริ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา ย้ายที่นะครับ ฝนตกครับพี่น้อง ฝนตกเลย นะ มองไป ดีนะครับ ที่ผมพก ชุดกันฝนมา ไม่งั้นแย่เลย กลับขึ้นมา ใส่ชุดกันฝน แล้วก็ มองไปที่วิวสะพาน นะครับมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมน้ำตกกันต่อครับ ก็ระวังลื่นนะ รอบสองครับ เย็นไม่จบสีเลยนะ เดินครับเดิน มันมีเสียงก่อสร้างอะไรนะ อ่ะตอนนี้รองเท้าเปียกแล้ว ซึมเข้าไปแล้ว ไม่เป็นไร สวัสดีครับ แนะนำนะ หน้าฝนแบบนี้มาเลยครับ รับประกัน การมีน้ำ ก็ เป็น ทางเดินธรรมชาติสีเขียว ผมนี่ระวังลื่นเลยนะครับ ทางเดินลงมาก็ไม่ไกลนะครับ ไม่ได้ ชันอะไรมากก็เป็นบันได เป็นทางเดินลงมา เราก็จะได้ยินเสียงน้ำตกนะ แล้วก็เดินมาถึงนะครับ ตรงเนี้ยอ๋อก็จะเป็นทางเดิน สั้นลงมา เราก็จะไปตรงนี้ มาไงวะเนี่ย เดินมา ก็ จะมี องค์พระฤาษีนะ นั่ง อยู่ ให้ชมบรรยากาศนะครับถ้าถ้าเราขับรถลงมาเดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูตรงที่ ถ้าเราขับรถมาเราจะจอดตรงไหนเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูนะครับ ตอนนี้เรา เดินไปดูน้ำตกกันครับแล้วก็ไป กราบพระ สักการะ นะครับ ไหว้พระกันสักหน่อย ถ้าใครเป็นสายบุญ นะ สายบุญแล้วก็ได้เที่ยวน้ำตกด้วยก็ วัดถ้ำเหวสินธุ์ชัยนะครับ นี่ปฏิบัติ ธรรมนะ สวัสดีครับ น้ำตกน้อย ก็ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ เส้นทางรถนะครับ รถก็จะเข้ามาทางนั้นนะ แสดงว่าน้ำยังไม่ท่วม รถ เข้ามาได้ที่ผมขึ้นด้านบนก็เพราะว่า กลัว ทางเข้ามาก็คือกลัวน้ำมันท่วมทางนะ ก็เลย เข้ามาด้านนี้ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไป จุดด้านบนของน้ำตกกันต่อครับ ขับรถเข้ามานะด้านล่างนะครับเข้าทางเกษตรอำเภอโขงเจียมนะครับ ก็ ก่อนข้ามสะพานก็เลี้ยวขวา พอเราเข้ามาแล้วก็จะผ่านจุดเดินมา ทางนี้ครับ เดินเดิน เข้ามา แล้วก็จะได้เห็นน้ำตก สวยๆแบบนี้ ทีนี้เราจะขึ้นไป ข้างบนน้ำตกนะ เราจะเดินขึ้นไปนะ เราก็จะเดินขึ้นไปทางนี้ ก็น่า จะอ้อมได้มั้ง ก็น่าจะเป็นทางนี้มั้ง อ๋อ เดินครับ เดินขึ้นบันได แต่ว่า ตอนลงก็คงต้องระวังนิดนึง เพราะว่าพื้น ตะไคร่น้ำเขียวเลย เดินขึ้นไปครับ ลื่นอยู่นะครับ ต้องระวังระวังพื้นลื่นนะ เดินขึ้นมาก็ จะมี ประติมากรรมรูปปั้นต่างๆนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้าย ทางด้านบนน่าจะ ทะลุได้ครับ เราก็เดิน มาที่ ด้านบนน้ำตกนะ ก็คือด้านบนถ้ำนะครับ แต่ตอนนี้ผมกลัวลื่นมากเลย ดูพื้น ก็น้ำตก ที่วัดถ้ำเหวสินธุ์ชัยนะ ก็จะเป็น อารมณ์ คล้ายๆน้ำตกลงรูนะน้ำตกแสงจันทร์นะครับ แต่ก็ เขาเรียกว่า ตรงนี้จะเป็นวัด ตรงนั้นก็จะเป็นอุทยานแห่งชาติที่ น้ำตกลง จะบรรยายยังไงดีล่ะ นะครับ ก็เอาเป็นว่าเป็น น้ำตกประเภทเดียวกัน ไหลมาแอ่งแล้วก็ ตกลงมาเหมือนตกลงรูเหมือนกันนะ นะครับ นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ แต่ผมไม่กล้า ให้เพื่อนๆดู ระหว่าง เดินกลับนะครับเดินกลับขึ้นไปด้านบนนะ ธรรมชาติมากครับสีเขียว
เปียก
ตอนแรกผมเดินลงมาผมไม่ได้ใส่ชุดกันฝนนะ ผมกลับขึ้นไปเอา <laughs>
ที่ผม ลงไปนู่นตรงแอ่งน้ำอยู่นู่นแล้วก็เดินไปนู่น
เอา เอารถลงไปข้างลุมดิครับ รถเพราะว่ารถเขามาได้อยู่ตอนนี้น้ำว่าท่านถ่วมทาง
รถใหญ่ไหม
แม่นครับ เข้าได้พี่ก็ ขับลงไปตัวอำเภอโขงเจียมอะครับ
อ๋อ
วนไปก่อนก่อนจะข้ามสะพานมูลเห็นปะพี่พี่ก็เลี้ยวขวาลงมาเลย
ของข้อสะพานนี่
แมนแมนครับ
ไม่ต้องไปทาง มันเป็นยังเขาเขาปูนกันแล้ว
เพราะว่าเพราะว่าถ้าถ้าพี่เอารถเขาน่ะพี่จะบริย่างขึ้นย่างลงเลยพี่ก็จะย่างเขามากก็จะฮอดจะฮอดนาถ้ำเลยนะครับฮอดนาน้ำตกเลย
โอกาสหนาไปแล้ว
จะกลับหรอวะครับเรื่องไหน
ไปออกครับเขาไปทางเขาไปที่
โอ้
ครับ
ล่องล่องถาม แม่ครัวเพิ่นเบิ่งนะครับ พระอาจารย์เพิ่นเบิ่ง เพื่อเพิ่นมีร่มนะครับ
นะครับหลังจากที่ผมได้คุยกับนักท่องเที่ยว เมื่อกี้นะครับที่มา เป็นครอบครัวเนาะ แกก็จะเดินลงไป เที่ยวที่ น้ำตกเหวสินธุ์ชัยเนาะก็ระหว่างทางก็เป็นเหมือนผมนะครับ ที่มีน้ำตกเล็กๆตกลงมาระหว่างทางเดิน พวกแกก็กลัวเปียกนะครับ พอสอบถามไปสอบถามมาแล้วแกก็มีร่มอยู่นะ ก็สุดท้ายแล้วผมก็เลยบอกว่า ได้มาแล้วก็ขึ้นไปเอาร่มลองไปเที่ยวดูครับ เพราะว่าผมแนะนำไปว่านานๆทีฝนจะตกติดต่อกันหลายวัน คือแบบว่าผมแนะนำแกไปนะ ว่าหาโอกาสแบบนี้ไม่ได้นะครับ มาแล้วมาแล้วก็ต้องเที่ยวนะ นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนมันตกติดต่อกัน น้ำตกที่ตกลงมามันน่าชมนะครับ แต่ถ้า ฝนทิ้งช่วงไปอีกสัก สองถึงสาม วันเนี่ย น้ำมันก็จะน้อย พอ สามถึงสี่ วันไปเรื่อยๆ น้ำก็จะไม่มีแล้วนะครับ มันก็จะเป็นน้ำแค่ อ่าปล่อยๆลงมา ผมก็เลยแนะนำนักท่องเที่ยวไปนะครับ ก็เหมือนเมื่อกี้ท่านเมื่อกี้นะครับ ที่มากับครอบครัวพ่อแม่ลูก ผมก็สอบถามพี่เข้าไปว่ามีร่มหรือเปล่านะครับ เพราะว่าระหว่างทางเดินไปก็อาจจะทำให้เปียกได้เนาะ ก็ได้สนทนากับนักท่องเที่ยวท่านอื่นไปนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมและกดติดตาม ก็อย่าลืมนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามทางช่องให้ผมได้หน่อยนะครับ ผมก็มีอยู่ สาม ช่องทางนะ ก็มีเพจทาง Facebook แล้วก็ TikTok แล้วก็ช่อง YouTube นะครับ ใช้ชื่อเดียวกันนะครับว่าที่ไหนดีนะครับ พิมพ์ที่ช่องค้นหาว่าที่ไหนดีเพื่อนๆก็จะเจอนะครับ ก็ขอบคุณ เพื่อนๆที่ติดตามชมนะครับ และ ทุกท่านที่ คอยสนับสนุนอย่างเงียบๆนะครับ หรือท่านไหนที่เคยมาเที่ยวแล้วก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับว่ามาเที่ยวสถานที่ที่นี่นะครับ วัดถ้ำเหวสินธุ์ชัย เพื่อนๆเป็นยังไงบ้างนะครับ เพื่อนๆมาเที่ยวเนี่ยเข้าทางไหน ทางหมู่บ้าน แก่งตะนะหรือ ที่ตัวอำเภอโขงเจียมข้างเกษตรอำเภอนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ